สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ให้อาหารเจ้ายักษ์นะครับ นี่ เป็นปลาช่อนที่เลี้ยงไว้นะครับ นี่ฮะ นี่จะให้เป็นนี่ฮะ เป็นเนื้อหน้าอกไก่นะครับ นี่ฮะเดี๋ยวไปลองลงไปดูใต้น้ำครับว่าการกินเหยื่อจะเป็นยังไงครับ